สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแสดงผล การทำงานของข้อที่1นะครับโดยข้อที่1นี้จะให้นับเลขฐาน16โดยนับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทีละ1โดยออก LED 8 ตัวนะครับแล้วก็ผมได้ใส่ delay ไปเพื่อที่มันจะได้นับได้ง่ายนะครับทีนี้จะมาแสดงผลการทำงานนะครับ นะครับโดยดวงนี้จะเป็นบิตแรกนะครับอันนี้ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ก็จะคงนับไปเรื่อยๆแหละครับ2 3 4 5 6ทีนี้มันก็จะนับไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่2นะครับ โดยที่ ข้อที่2เนี่ยจะเป็นการที่เรา เขียนโปรแกรมแล้วก็เพื่อให้บอร์ดนะครับ run เป็นการนับเลขฐาน10นะครับ คือนับ0ถึง9พอนับถึงเลข9แล้วก็จะกลับไปเป็นเลข0ครับ ก็
เดี๋ยวลอง reset
ประมาณ ครับก็ประมาณ
หนึ่ง
2 3
ใช้8ดวงนับเลข16แล้วก็นับไปถึง 111แล้วก็วนกลับมาใหม่แค่นี้
5 6 7
ยังไม่รู้ต้องพูดอะไรไปหนึ่ง
8 9แล้วก็0ใช่
ทีนี้มันก็จะวน loop
แล้วมันก็จะวนไปเรื่อยๆครับวนลูปไปเรื่อยๆครับโอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับทีนี้ก็จะเป็นข้อ3นะครับข้อ3เนี่ยเขาจะให้เราเคาะปุ่มนะครับ ในบิตที่0แล้วก็รอแล้วเวลาไปปุ่มเนี่ยมันก็คือจะนับเลขเพิ่มไปทีเรื่อยๆทีละ1นะครับก็คือแสดงผลออกทาง LED 8 ดวง ครับแล้วผลก็จะเป็น
นี่ครับ
อะไรแป๊บอันนี้กด reset ก่อนนะครับ
ครับ
อันนี้พอเป็น0นะครับกด1ทีมก็จะเป็น 1เป็น2
ครับผม
3 4อันนี้เบิ้ลครับ 4เป็นนี้เป็น5เป็น6
<laughs> กดเบิ้ลกดเบิ้ลฮะ
7 8 9 10 11 2 3 4 5 16เอ้ยอันนี้16แล้วป่ะ
16แล้ว16แล้ว
เอาพอเป็น16นะครับแล้วทีนี้พอกดทีนึงมันก็จะวนกลับมาที่เดิม
กลับมาศูนย์ครับ
ครับประมาณนี้ครับ
วันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับถัดมานะครับข้อ4ครับก็จะเป็นการนับเลขฐาน16นะครับโดยการที่เรากดปุ่มบิตที่0เนี่ย กดแล้วปล่อยจะทำการนับถอยหลังลงมาทีละ1บิต
โดยเริ่มจาก16นะครับ
ครับอันนี้
โอเคอันนี้ก็เป็น ตอนนี้จะเป็น0อยู่พอกด1ทีก็จะเป็น 16 15 14 13 12 11ก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ
นี่ครับแล้วก็ เสร็จแล้วมันก็จะวนไปเรื่อยๆ
ทีนี้มันก็จะวนกลับมา
โอเคครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นผลการทดลองของข้อที่ 5 นะครับ ก็คือการที่เรากดสวิตช์บิตที่2เนี่ยทีละหนึ่งครั้ง จะทำให้ไฟติดแบบ rotate left นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะกดให้ดู นี่นะครับสวิตช์บิตที่ 2 กด ไฟก็จะติด rotate left ไปเรื่อยๆ นี่ครับจนเต็มมันก็เต็ม โอเคครับ ก็ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 เนี่ยก็คือเราจะกดสวิตช์บิตที่ 3 แล้วก็แสดงผลตรง LED จะเป็นแบบเป็น rotate light นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้บิตที่ 3 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เสร็จแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
อันนี้ก็จะมาอธิบายข้อ 7 นะครับ ข้อ 7 เป็นการนับเลขฐาน 10 นะครับ โดยนับ 0 ถึง 9 แล้วก็กลับมาเป็น0เรื่อยๆ ก็คือวนลูปไปเรื่อยๆ โดยออก LED 8 ดวง โดย delay นะครับ จะเป็นทุกๆ 1 วินาทีครับ
นี่ไม่เกี่ยวอ่ะนี่เอาดีไป
อันนี้
F V B เอาใหม่ครับเริ่มใหม่เริ่มใหม่
กดใหม่ เริ่มใหม่
นี่ครับหนึ่งสองสามเริ่ม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กดใหม่
หนึ่งอ่ะนะหนึ่งสองสาม
อ๋อสายไม่ได้มาแล้ว เริ่มใหม่เริ่มใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันเกี่ยวไหนมันนั่น หนึ่งสองสามไปครับ
นะครับ มันก็จะดวงละประมาณ 1 วิพอดีครับ
ไอ้เหี้ยปิดก่อนไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นข้อที่ 8 นะครับ โดยข้อที่ 8 เนี่ยจะเป็นการนับเลขฐาน 16 นะครับ
ทำไมนะครับ
โดยที่เริ่มนับตั้งแต่เลข 0 ถึง F นะครับ วนไปเรื่อยๆโดย
กดอันนี้เลยเว้ย
LED 8 ดวงนะครับ มี delay คือ 5 วินะครับ
อันนี้ก็จะเป็นผลการทดสอบนะครับ โดย อันนี้นะครับ
อันนี้เราจะจับเวลาให้ดูนะครับ
หนึ่ง
สองสาม
ตัวแลบนะครับ109 009 1วิครับ099ครับ
ไม่ได้คุณถืออ่าน
กลุ่มตั้งแต่ที่แรกมีไม่ได้เหรอ ไม่ไม่ตั้งแต่ที่แรกเลยกลุ่มที่มันไปติดแบบ
แล้วก็7
ไม่ได้ลองไงแค่สองอัน
ก็8 9ก็ถือไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ก็เป็นก่อนแล้ว นะครับ ต่อไปก็ ทีนี้พอครบลูปนะครับ แล้วมันก็จะกลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิม
โอเคครับก็ประมาณนี้
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้ก็จะเป็นอธิบายกับข้อ 9 นะครับ ข้อ 9 เนี่ยก็ให้นับเลขฐาน 10 แล้วก็นับจาก 0 ถึง 9 นะครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ output ออกมาที่ LED 8 ดวง โดย delay เนี่ย 1 วินาทีครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นผลการ
อันนี้ก็จะเป็น ผลลัพธ์นะครับ อ่า
หนึ่ง
ทีนี้สับเวลาเลยโอเค
เอาใหม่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 
เอาใหม่ หนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนึ่งสอง
โอเค
เหมือนอาจจะกดช้าไปนิดนึงครับ
อาจจะกดช้าไปหน่อยกดช้าไปหน่อย
แต่ว่าก็ นะครับพอถึง9แล้วมันก็จะตัดเลยแล้วก็จะรีใหม่
กลับมาศูนย์
ครับผมผลก็ประมาณนี้ครับ
ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นข้อที่10นะครับโดยที่ข้อที่10เนี่ยจะเป็นการนับเลขฐาน16นะครับ โดยนับตั้งแต่1ขึ้นไปจนถึง f นะครับเอ้ยเริ่มตั้งแต่0จนถึง f นะครับนับเพิ่มทีละ1ครับโดยที่ delay ของ LED เนี่ยคือ5วินะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่าง นี่ครับ กดเลย โอเค ก็จะประมาณ5วิแล้วก็จะเริ่มนับขึ้นทีละ1
เราเลยได้ครับ อีก15 นาที
อีก15 นาทีปิดห้อง
โอเคครับวันจันทร์ซื้อเป็นเลยนะ LCD ซื้อได้หมดเลยเพราะเดี๋ยวมันถูกเยอะเกินไปเดี๋ยวร้านมันต้องปิดอีก คีย์บอร์ดถ้าใครซื้อแปดคีย์บอร์ดเนี่ยซื้อได้ก็อีกที่นึงนะ
ไปถึง
ไปแล้ว
ที่ร้านมีเดียที่มันหน่อย
ถ้ามันยังไม่ถึงเลยเอออย่าง
ไม่มีอะไรนะก็ที่เอา
แล้วก็ตอนนี้ก็ไปกรอบตอนเดิมเลยไปกรอบ
คูณ2คูณ2
วันจันทร์เอาเซเว่นมาสี่หลักสี่หลักนะซื้อตามที่บอกเขาว่าขาดทุนนะเอามาเลยนะครับที่บอร์ดซีออกมาเพราะจะสอนที่เลขแล้วสอนหลายเรื่องเลยอะไรนะ
ทีนี้นะครับพอเนี่ยพอมันใกล้ถึง16นะครับปิดไป
แล้วสอน timer จะหลับอีกโอ้ยหลายเรื่องยังไม่ได้
โอเค ปึ๊บ
พอไป5วิแล้วมันก็จะกลายเป็น0กลับกลายเป็น0ครับโอเคครับ
ครับโอเคก็ประมาณนี้ครับผม